เห็นเนี่ย
The magnetic field is now
ถอยถอย
เข้าใจไหม
active.
กระโดด
โจ๊กอยู่โจ๊กอยู่
สวนมันไปทีมันสวนมันไปทีมันมันจะกระโดดอยู่งั้นเอ้ยไม่เป็นไร ไม่ทำอะไรพี่พงษ์
มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอก
เฮ้ยแต่เลือดเป็นไอ้นี่เลยเลือดเป็นข้อใหญ่เลย
เฮ้ยแต่แต่ถ้าแมปเนี้ยพี่พี่เอาตัวรอดได้นะ
มันกระโดดข้ามได้
เออ
เรื่อย
อาจจะที่หนึ่งด้วยซ้ำ
ๆเอ้ยกระโดดกระโดดตามวงอ่ะเพราะวงมัน
แต่มันไม่มีระเบิดอะดิเอ้ยมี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 เฮียมันโดนระเบิดแน่มันโดนระเบิดแน่ พี่เอาระเบิดมาเล่น
โอ้ยหายดีว่ะ
โอ้ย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  แอบซอกก่อน
พี่พงษ์เข้าไปอยู่ในซอกเลย
เซตปุ่มกันเซตปุ่ม
เข้าไปอยู่ในอีกเข้าไปอยู่ในอีกทางขวามือหน่อยอ่ะ
เข้าไปไม่ได้อันตรายเกิน
เหลือสามตีแล้วเฮ้ยพงษ์มันมาแล้วมีคนมา
แล้วพี่ เออ มาดิ
เออน่ะสวย จุก
กระเด็นนะมันกระเด็นออกไปเลยนะ
The magnetic field will be activated
สิบห้าวิ วงบีบแล้วพี่พงษ์
เออ
soon.
สู้กันแล้ว
ปล่อยมันไปมันสู้ไป
สู้
ชมมวยเหรอ่ะอยากดูเหรอ่ะ
ไม่ต้องอะ
<laughs>
The magnetic field is now
เอาแล้วเหลือเหลือพี่
เหลือสองตีแล้วเฮ้ยสามคนเหลือสองคนพี่พงษ์หนึ่งหนึ่งสอง ไม่อยู่ ฆ่ามัน มันมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ยี่ห้าวิเอาไหวปะ
เอ้าเหี้ยกดผิดชิบหายแล้ว
กระโดดข้ามไป ไม่ทำอะไรด้วยกระโดดข้ามไป
The magnetic field will be activated soon.
ได้ไหม ไก่ไก่ไก่
The magnetic field is now active. The magnetic field will be activated soon.
มันตีไม่ช่วยเลยวะ
The magnetic field is now
คุยอะไรล่ะคุยอะไรล่ะ
เฮ้ยเอา
active.
คุยอะไรล่ะ
ชนะเนี่ยชนะ
<laughs>
ชนะ
ที่หนึ่งวะครับ ฮัลโหลวิ่งตามมาดิครับฮัลโหลที่หนึ่งวะครับ <laughs> คือ
เฮ้ย
คือสภาพของไม่มีเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ชนะได้ไงอ่ะโอ้
ก็พี่เทพอะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยสุดยอด
โคตรเอา
คือแบบแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะ เพื่อนมันยืนดูอยู่ปะวะ
ตัก โอ้ย
เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ล่าช้าเนี่ยรีรีเซิร์ฟแล้ว
นี่แล้วนี่แล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว